สุดสวยยังแสงเรืองรองจากท้องนภาเมื่อมองไปเมื่อรุ่งที่ดวงลา เธอจะขออยากจะขอให้วันนี้ของเราได้มีแต่รอยยิ้มที่งดงาม บางครั้งท้องฟ้าก็มีหยาดฝนโปรยปรายแต่ตอนนี้คงจะมีแค่เพียงน้ำตา สิ่งที่หวังในวันนี้ไม่เป็นดังหวังตั้งใจ พรุ่งนี้ต้องลองเริ่มใหม่สักครั้ง ความใฝ่ฝันที่มีในใจ ตลอด มีตัวฉันที่ทำตามวันนั้นได้มา ได้ทำตามสิ่งที่รัก ได้ทำตามปรารถนาเอื้อมือขวาเป็นดังที่ใจต้องการ อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกล คือชีวิตที่ลอยไป เป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ ตราบแรงลมจะพาพัดปล่อยใจลอยลงในอากาศ แค่เพียงเราก้าวเดินออกไป บินไปไกลแค่ไหน เพียงใดก็ไม่สำคัญกว่าการที่ได้โบยบิน ไปถึงยังไงและที่ไหนมา ปล่อยใจไปปล่อยใจฝัน ปล่อยใจลอยลงในนภาหมุนไป ในเวลาทุกช่วงที่มี365อิจิ เราจะบินไป เราจะลอยไป เราจะบินไป เราจะลอยไป เราจะบินไป เราจะลอยไป คนที่เป็น คนพิเศษไม่จำเป็น ต้องพิเศษเพียงแค่เธอจับมือเดินไปกับฉัน วันและคืนที่พิเศษไม่ต้องการความพิเศษแค่เพียงเธออยู่ตรงนี้ด้วยกันก็พอ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลยทุกครั้งที่ฉันไม่มีใครจะมีหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ ไม่เปลี่ยนไป เที่ยวดาวเงาเงาอยู่ไกลตาในวันที่ใจเหนื่อยล้ายังมีเธอเสมอ คนที่ซบกอดซบไหลวันที่ใจต้องการคนที่ support ซับน้ำตา ทุกครั้งที่ทรมานให้ฉันพักผ่อนพักสายตาในวันที่มันว่างเปล่าหากวันไหนที่ใจอ่อนล้า แค่เพียงนอนหลับตาตื่นมาได้เจอคนที่ซบกอดซบไหลวันที่ใจต้องการคนที่ support ซับน้ำตาทุกครั้งที่ทรมานให้ฉันพักผ่อนพักสายตาในวันที่มันว่างเปล่าหากวันไหนที่ใจอ่อนล้า แค่เพียงนอนหลับตาตื่นมาได้เจอเธอ ใครร้องได้มาร้องไปด้วยกันนะคะ มองปฏิทินช่วงเวลาที่เหลือกำลังดูใบไม้ไปอีกไม่นาน ฉันมองมาจากวันนั้นห้องเรียนเคยอยู่กันเมื่อวานเรียนด้วยกันตรงนี้เป็นเพื่อนกันตรงนี้ใส่เครื่องแบบเดียวกันยังจำขึ้นใจ แค่เพียงในเวลานี้เห็นเธอโตขึ้นอีกมากมายแยกย้ายเดินทางไปตามเส้นทางตัวเอง เหมือนว่าฉันจะมีปีกบินทันใด ก้าวปีกแห่งความฝัน ให้มันดูแผ่สยายฉันจะมุ่งไป ซากุระที่กำลังเบ่งบานบอกเราให้รู้และเตรียมใจ ได้ยินเสียงระฆังกังวานลอยมาจากข้างกายที่ใดสักแห่ง คืออิสระและความกล้าหาญที่มอบให้พวกเรา ได้เดินต่อไป ในวันพรุ่งนี้ ซากุระที่กำลังเบ่งบานบอกเราให้รู้และเตรียมใจ ต้องมีใครที่ภาวนาและส่งใจให้เราที่ใดสักแห่ง จะข้ามน้ำข้ามฟ้าข้ามกำแพงแห่งความฝัน ด้วยมือของเราแล้วเข้าไปเจอ โลกใบใหม่ด้วยกัน กลิ่นดอกไม้เป็นดังน้ำตาร่วงหล่นอย่างช้าๆไม่เคยจางเออร้นและดินมาเป็นทางที่อาบแก้มนั้นไม่เคยจะหยุด ออกไปแล้วมองบนท้องฟ้าแล้วหายใจเข้าให้สุด จะเดินต่อไป ในวันพรุ่งนี้ มีดอกไม้เป็นดังน้ำตาร่วงหล่นอย่างช้าๆไม่เคยจางอาจเป็นความทรงจำเพียงบางๆแต่ก็งดงามไม่เคยจะเลือน เดินเข้ามาในภูผาให้ทุกอย่างเป็นเสมือนเริ่มต้นบทใหม่พร้อมเป็นผู้ใหญ่ bye bye ก่อนนะเพื่อน
เอ๊ะ มาก่อนอื่นก่อนใดเรามาสวัสดีทุกคนพร้อมกันก่อนนะคะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
BNK48 ค่ะ
ว้าว วันนี้คนเยอะมาก
จริงคนเยอะมากเลย
ตื่นเต้นมาก ขอบคุณทุกคนที่มาหากันในวันนี้นะคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งาน BNK48 Love Show 17 Single Borderless นะคะ เย้
ยินดีต้อนรับค่ะ ใช่ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็น Special Road Show ใช่ไหมคะ ก็เป็น Road Show ที่เป็นเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยเราจะใส่ชุดเพลงรองกันนะคะ ซึ่งวันนี้มาในเพลง 365 วันกับเครื่องบินกระดาษในเวอร์ชัน 2024 ค่ะ
ชอบไหมคะ
ชุดสวยกันไหมคะ แบบว่าวันเปิดตัวเขาอาจจะไม่ได้เห็นไก
ใช่วันนี้
ลๆวันนี้ได้เห็นไกลๆแล้ว
ใช่ ชุดสวยมากๆเลย
สุดๆ
ชุดสวยแล้วคนสวยไหมคะ
นี่ล่ะ
ถูก
ชื่นใจเลยชื่นใจเลยอ่ะ
อ่ะ แต่ว่าบางคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอาจจะยังไม่รู้จักชื่อเราค่ะงั้นเดี๋ยวเริ่มแนะนำตัวกันเลย เริ่มจากน้อง
ได้
สวัสดีค่ะ จิว BNK48 ค่ะ สวัสดีค่ะโอวา BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สัจจังค่ะ
สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ สวัสดีค่ะ เกียวย่าค่ะ อ่ะแต่ว่าสามเพลงที่เราเพิ่งเต้นไปมีชื่อเพลงว่าอะไรบ้างคะ
เพลงแรกมีเพลงชื่อว่าอะไรคะพอจำได้
โอเค 365 วันกับเครื่องบินกระดาษหรือภาษาญี่ปุ่นก็คือ365日の紙飛行機ค่ะ
สุดยอดอ่ะเพลงที่สองแล้วค่ะ
เพลงที่สองเพลงอะไรคะพี่เอิญ
เพลงสายซับค่ะ อ่ะแล้วก็เพลงสุดท้ายชื่อเพลงอะไรคะ
Sakura no Hanabiratachi ความทรงจำและคำอำลาค่ะ
นี่คือการมาสร้างความทรงจำไปพร้อมๆกันกับซัดจังนะคะ
ใช่
อย่านะอย่านะ
อย่านะอย่าบิวกันอย่าบิวกันอย่าบิว
อ่ะแต่ว่ารอบนี้เรามีน้องรุ่น 5 เพิ่งมาโรดโชว์ครั้งแรกด้วยอ่ะถามความรู้สึกหน่อย
ครั้งแรกด้วย
ตื่นเต้นมากค่ะแบบได้มาโรดโชว์กับรุ่นพี่ครั้งแรกอะไรอย่างงี้แบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจว่าที่มีคนมาหาเยอะมากๆเลยขอบคุณค่ะ
เป็นยังไง น้องเกลย่าเหรอคะ
ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะแล้วก็
จะร้องไห้จะร้องไห้เหรอ
ไม่หนูเขินเขินนะเขินที่พี่ดีใจ
ดีใจใช่ไหมดีใจ
ใช่เขินพี่เอิญหรือเปล่า ไม่
อะไรกันคะเนี่ยอะไรกันคะเนี่ย
เนี่ยเรียนร้องเพลงอยู่ก็เขินกันอยู่แล้ว
ก็ดีใจที่ทุกคนมาหาใช่ไหมวันนี้ค่รั้งแรกด้วยอ่ะ
ดีใจ ใช ค่ะดีใจ เยอะมากๆเลย
อ่ะแต่ว่าเราไม่ได้มาแค่3เพลงใช่ไหมคะ
โอเค ใช่วันนี้บอ่
ใช
กเลยว่าเราเป็นแบบมา365เรามาสายร้องกันซึ่ง
วันนี้มาหวานๆแล้วก็มาแบบ
ใช่หวานหวานเรียบร้อยเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมเพลงเพราะๆซึ้งๆมาให้ทุกคนชมกันนะคะในวันนี้
ค่ะ
งั้นก็เดี๋ยวเราส่งเพื่อนๆเลยไหมส่งไปโชว์ต่อไปดีไหม
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญพบกับสามสาวเพลงต่อไปได้เลยค่ะ
มา ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ
ดีใจที่มาพบเธออยู่ใต้แผ่นฟ้า รอยยิ้มที่ส่งมอบมา มันคือกำลังใจ เหนื่อยล้า ที่มีของน้องจางหายไป ข้างใจ ยังก็บ่ยาก สบตากัน แค่ ครั้งเดียว รู้ ว่าเป็นเจ้า คน ที่ใจเฝ้ารอมานานแสนนาน โอบอุ่นมันกันคือจังมือแรกที่พบกันเจ้าบอกเคยสิแปรผันไป อาจสิเป็น น้ำบุญเก่าที่เฮาร่วมสร้างกันมา
พร้อมกันนะคะ
ขอบคุณนะ ที่ เธอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันขอบคุณจากใจผู้สาวคนนี้ ให้สัญญาว่าสิหักแต่เจ้า หมดหัวใจ ของน้องยอมพลีเพื่อเธอคนนี้ จากนี้ไปจนนิรันดร์ ขอบคุณนะ ที่เธอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกัน ขอบคุณจากใจผู้สาวคนนี้ สัญญาว่าสิฮักษาเจ้า หัวใจของน้องยอมพลีเพื่อเธอคนดี จากนี้ไปจนนิรันดร์ จากนี้ไปจนนิรันดร์
ขอเสียงให้น้องเกลย่ากับน้องจิวหน่อยค่ะ
ขอเสียงให้พี่เอิญด้วยค่ะ
ขอเสียงให้พี่เอิญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มากันแค่ unit เดียวนะคะ เรายังมีอีกหนึ่ง unit
มี girl group อีก unit
ใช่แล้ว เดี๋ยวจะเดบิวต์ละอ่ะ เดี๋ยวเราส่งมอบเวทีให้เพื่อนเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปชม unit ต่อไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
<laughs>
ใส่เสื้อเทามาด้วย ใส่เสื้อเทา ไม่ใช่เสื้อหนูนะพี่
เหมือนใจฉันเหมือนใจฉันมันเรียกร้องหาเธอ ตะวันลับฟ้าไกล เหงาในหัวใจเสมอมองหาหน้าเธอ ลอยอยู่คู่ดาว เธออยู่ไหนเธออยู่ไหนใจบอกคิดถึงฉัน ยามได้ฝันยามได้ฝัน จึงรีดร้องหาคุณ หากใจไม่คิดหวนกลับ เพียงแค่อยากให้รู้ว่าฉันยังอยู่ที่เดิมที่ให้เธอรอ ไม่ได้ร่ำร้อง แค่มองบนฟ้ายังพา ใจหาย ยังคงคิดถึง เธอแทบขาดใจ รู้หรือว่ามีใครรอเธอ ที่เดิมตรง นี้ ฝากฟ้าเอ่ยเธอสัญญาหัวใจ ว่ายัง รักกันอยู่ไหม คนดี หยุดลมหายใจเพื่อรอตรงนี้ เพราะใจฉันมี แต่เธอผู้เดียว หันสาวก็ใคร่หยอก หันดอกก็ใคร่ดม ยามฮักส้มจะก็หวาน ใจบ่เจยบาน น้ำตาลยังว่าส้ม เมื่อมองได้ใจใครหู ก็ว่าอ้ายมาจูบจูบหลอกหลอก ทำใจบ่ได้ อ้ายหาย อาจจะเป็น เพราะรักก็เลยยังเฝ้ารอ วันหนึ่งเพียงจะขอให้เธอกลับมา จึงไม่ดองหากัน เหมือนใจฉันเหมือนใจฉันมันเรียกร้องหาเธอ หากใจไม่คิดหวน เพียงแค่อยากให้รู้ว่าฉันยังอยู่ที่เดิมที่เธอให้ รอ ฉันยังอยู่
ง่ายเลยวันเนี้ย
ที่เดิมที่เธอให้
ง่ายเลยว่ายืน นิ่งๆแค่ใช้เพลงไม่ก็ไอ้นี่ละนะเพลงถ่ายง่ายเลย
รอ
วิ่งตาม วิ่งตามกัน
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเพลงอะไรคะสัจจัง
มนรักจิ้งหรีดค่ะ
ก็ฟังกันไปแล้วเนาะของเพลงเพราะๆงั้นเดี๋ยวเราเชิญเพื่อนๆขึ้นมากันดีกว่าค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการแบบร่วมกิจกรรมสนุกร่วมกันนะคะไหนใครอยากจะเล่นเกมกันบ้างยกมือขึ้นมาเลย ยกอยากเล่นอยากเล่น ตอนนี้นะคะจะเป็นช่วงของการเล่นกิจกรรมนะคะเพราะเรามีรางวัลมาแจกทุกคนค่ะไหนพี่อันรางวัลคืออะไรคะ
นี่ค่ะ เสื้อไซส์ใหญ่เลยนะไซส์ XL
ใช่ใส่ได้ทุกคนผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดี เป็นเสื้อของครบรอบ7 ปีนะคะแล้วพี่โกกิใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะก็ถ้าใครอยากจะร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ก็ต้องมาเล่นเกมกับพวกเรานะคะ ซึ่งเกมของเรานั้นมีทุกคนเล่น ชื่อเกมว่าเป่ายิงฉุบวัดดวงนั่นเอง แบบนี้
มาสร้างความทรงจำไปด้วยกันนะคะ ในยามที่เมื่อมองขึ้นมาฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีใหม่ฉันเห็นผู้คนในเมืองดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากมายทั้งมนต์สะกดจนทำให้ฉันนั้นร้องคำเพลงนี้ออกไปโดยไม่ต้องชวนจากในสายลมพัดผ่านให้มันกับเรื่องความทรงจำที่เหลือเมื่อมันจะเลือนลางยังมีเพียงบทเพลงเพลงหนึ่งเท่านั้นที่ร้องให้ได้ฟังและแล้วจู่ๆใจก็มีคนนี้บรรเลงขึ้นอีกครั้งชัดเจนเพียงทันตาและคงมีเพียงความรักที่ยังค้างคาใจตลอดเวลาเตรียมใจเอาไว้เรื่อยมา เพลงนั้นเพลงของเธอกับฉันมันมาอยู่ในใจให้รู้ว่า จะนานสักเท่าไร Kimi wa Melody Melody คิดถึงจนทำเป็น Harmony Harmony ความรักที่ไม่เคยเอ่ยออกมา มันเจ็บจนลืมแบบนี้เธอทุกทำนองของฉันแต่เธอคือ Melody Melody ถึงแม้จะจำได้เพียงแค่เสี้ยวของมัน ที่ผ่านมานั้นจะเจ็บแค่ไหน แต่ความสดใสที่มีจะฟื้นคืนมาให้ฉันสักวัน
ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมคะ
เธอลองมองย้อนกลับไปสักวันไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันกับฉันแบบนั้นหรือเปล่า เพลงนั้นยังคงอยู่ตลอดกาล และนี่คือ Melody Melody และไม่ว่าจะมาจากใครที่ไหนเมื่อไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน ยังคงจะมีแต่เธอเท่านั้นแม้เธอไม่คิดอะไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน มันอยากได้ยินว่าเธอนั้นร้องทำนองเพลงนี้เหมือนกัน
เพลงสุดท้ายแล้วมาสนุกไปด้วยกันค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะเต้นได้ก็เต้นเลยนะคะไป
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจให้นิดนิดแต่ดูเธอฉันใช่ไหมเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสี่ยงกัน Yeah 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 คนน่ารักก็เยอะนะที่เธอดูทั่วๆไปคนธรรมดาอย่างฉันนั้นเธอคงจะไม่สนใจเอาละเตรียมใจไว้เถอะเราเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ Yeah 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 เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลางก็ไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไรยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน Koisuru Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 รักไม่รักเธอรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน Koisuru Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสี่ยงไปคงต้องยิ้มต้องสู้กันไป ฮาโตโน Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่งใช่ปะโอ้ย
โอเค อ่ะ มินิคอนเสิร์ตของพวกเราก็ จบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สนุกกันไหมคะ วันนี้อาจจะแบบว่าเป็นเพลงชุดสวยๆ แล้วก็เลยเป็นแบบสาย vocal หน่อยๆ
soft ๆหน่อย
หวังว่าทุกคนจะชอบกันเพราะจริงๆพวกเราไม่ค่อยมีเพลงแบบนี้มาแบบออกแบบรวดเดียวปกติก็จะมีเพลงเต้น
เต้นใช่สลับกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรานี้เป็นเพลงแบบร้องๆกันเยอะหน่อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เราไม่ได้มีกันแค่มินิคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ เรายังมีอะไรอีกคะ
คาเฟ่ merchandise
แล้วก็มีกลุ่ม
ใช่ วันนี้ไฮไลท์ของเราคือเรามีกรุ๊ป High Touch นะคะ มี 2 รอบด้วยกันนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวมาเจอกันบ่าย3ถึง4โมง แล้วก็ช่วง6โมงถึงทุ่มหนึ่งเป็นกรุ๊ป High Touch ซึ่งในระหว่างนั้นก็จะเป็นคาเฟ่กับ merchandise ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะศูนย์การค้า Union Mall นะคะ ที่ให้พวกเราได้มาแสดงโชว์วันนี้ แล้วก็ทำให้ได้เจอแฟนคลับเยอะแยะไปหมดเลย ขอบคุณนะคะ
แล้วก็
ที่สำคัญเลยเนี่ย
ใช่จอสวยๆ
จอสวย
โปรโมทสวยมากสวยกันไหมคะสวยไหม
นี่มา two shot กับพวกเราได้
ใช่ two shot ได้เลยสวยมาก
สามารถ two shot ได้เลยตรงนี้
ใช่ ไป two shot เอาไป 10 บาท
ใช่ เก็บค่าเสา
เดี๋ยว
โอเควันนี้ก็หมดกันแล้วเนาะกับมินิคอนเสิร์ตนะคะ ในธีม 365 ในวันนี้นะคะ
ใช่เลยเรามาถึงช่วงฝากผลงานไหม
ได้ค่ะ
ก็คือซิงเกิล 17 ก่อนเลย เพลง Borderless นะคะ ตอนนี้ก็ปล่อย MV แล้วสตรีมมิ่งก็ปล่อยแล้วก็สามารถไปรับฟังรับชมกันได้นะคะ แล้วก็เพลงรองเลยค่ะ 365 วันกับเครื่องบินกระดาษเวอร์ชัน 2024 นะคะ ตอนนี้ก็ MV ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอติดตามกันว่าจะเป็นอะไรยังไง จะปล่อยเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งไว้เจอกันนะนะคะมาตาแอริฮิมาเดะนะคะ ก็เป็นเพลงจบการศึกษาของหนูเองก็ฝากติดตามด้วยว่าจะปล่อยลง stream เมื่อไหร่รออยู่เหมือนกันค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะอ่ะอีกเพลงหนึ่งใช่ไหม
ค่ะขอฝากเพลงเดบิวต์ของรุ่น 5 ด้วยนะคะ กับเพลงมิไลโตวานะคะ พวกเราก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันเต็มที่เลยค่ะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยในอนาคตค่ะ
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
ด้วยค่ะ
และที่สำคัญนะคะ วันนี้เราไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ก็ยังมีรถโชว์อีกวันหนึ่งที่นี่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ line up เพื่อนๆก็ติดได้ผ่านทางเพจได้เลยนี่ก็
member แบบไม่ซ้ำ
ใช่ไม่ซ้ำหน้าในโชว์
มี
มีซ้ำหนึ่งคน
ใช่วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันกิจกรรมเชียงใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ